หลวงปู่คำคะนิง จุลมณีตอนที่5เงาจิต หลวงปู่คำคะนิงท่านเล่าให้ฟังถึงเรื่องโลกวิญญาณ คือโลกหลังความตายอันเป็นโลกทิพย์หรือทิพยภูมิจะเรียกว่าปรโลกได้ทั้งนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า หลังจากออกพรรษาแล้วในปีพุทธศักราช 2523 หลวงปู่คำคะนิงยังคงอยู่ที่ถ้ำคูหาสวรรค์ ริมฝั่งโขงอำเภอบ้านด่านจังหวัดอุบลราชธานี ท่านตั้งใจจะเข้าฌานสมาบัติสัก15 วัน เพื่อเป็นการแผ่กุศลอานิสงส์สนองความดีของทายกทายิกาผู้สงเคราะห์ท่านตลอดมาในฤดูกาลพรรษา ฉะนั้นหลวงปู่คำคะนิงจึงประกาศสั่งทายกทายิกาไว้มิให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรหรือรบกวนในระหว่าง15 วันที่ท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่นั้นแต่ให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรได้ในวันที่16หลวงปู่คำคะนิงเคยบำเพ็ญเพียรภาวนาอดอาหาร7 วันและ15 วันมาตั้ง40 ปีแล้วจนร่างกายเคยชินถือเป็นเรื่องธรรมดาร่างกายไม่อ่อนเพลียหิวโหยแต่อย่างใด หลวงปู่คำคะนิงอดอาหารได้อย่างไร หลวงปู่ให้อธิบายว่า ก่อนเข้าสมาธิภาวนาจะต้องกำหนดไว้ก่อนว่า เราจะเข้าสมาธิลึกขั้นอัปปนาสมาธิระดับฌานที่1ถึงฌานที่4เป็นเวลากี่วันกี่คืน เมื่อกำหนดได้แล้วก็เข้าสมาธิภาวนาจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิ จากนั้นก็ถอยจิตออกมาอยู่ในระดับอุปจารสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิระดับที่ใช้ความคิดพิจารณาได้ พอถอยมาอยู่ระดับอุปจารสมาธิแล้วก็น้อมจิตอธิษฐานว่าจะเข้าฌาน7 วันหรือ15 วันก็อธิษฐานลงไปเลย พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ไม่ให้เข้านานวันจนเกินไป เพราะเป็นการทรมานสังขาร เมื่ออธิษฐานจิตแล้วก็เข้าสมาธิลึกถึงขั้นอัปปนาฌานที่4เลยทีเดียว จะเลยขึ้นอรูปฌานก็ได้ หลวงปู่คำคะนิงบอกว่าอารูปฌานทำได้ไม่ยากขอให้ทำฌาน4ได้สำเร็จก่อนให้ชำนาญก็แล้วกัน จากนั้นค่อยฝึกอรูปฌาน4ต่อ ไม่กี่วันก็ทำสำเร็จหมดเพราะอารมณ์ของอรูปฌานก็ใช้ฌาน4เป็นมาตรฐานนั่นเอง เพียงแต่ว่าเราเพื่อกสิณให้หายไปเสียแล้วยกเอาอรูปกรรมฐานทั้ง4มาพิจารณาคือ อากาสัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อาจินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ เมื่อทำอรูปฌานได้ครบทั้งสี่แล้ว เรียกว่าอรูปสมาบัติ เมื่อรวมกับรูปสมาบัติสี่เข้า ก็เรียกรวมกันว่าสมาบัติ8ผู้ได้ถึงสมาบัติ8ย่อมมีอำนาจพลังจิตมหาศาล และมักจะได้อภิญญา5ในข้อหนึ่งข้อใด หรืออาจได้ครบทั้งหมดทั้ง5ข้อก็ได้ สุดแท้แต่บุญบารมีที่เคยสร้างสมมาแต่ปางก่อนเกื้อหนุน พระโบราณอาจารย์สมัยโบราณท่านกล่าวว่า ผู้ที่ได้สมาบัติ8แล้ว ถ้าเจริญวิปัสสนาญาณสืบต่อ ใช้เวลาเพียงชั่วแค่เคี้ยวหมากแหลกเดี๋ยวก็เป็นพระอรหันต์ แต่หลวงปู่คำกนิงท่านปฏิเสธว่า ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านเป็นเพียงพระภิกษุผู้เพียรปฏิบัติอยู่ในร่องรอยของพระพุทธศาสนา การเข้าสมาธิภาวนาจนถึงระดับฐานดังกล่าวนี้ เมื่อเข้าฌานจนครบ7วันหรือ15วันแล้วออกจากฌาน หลวงปู่คำคณิงบอกว่าจะไม่รู้สึกหิวอาหาร ไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลย ร่างกายและจิตใจจะมีความกระปี้กระเป๋าชุ่มชื่นเบิกบาน เหมือนอิ่มอาหารทิพย์ เพราะตลอดเวลาที่เข้าฌานอยู่นั้น จิตใจอยู่ในสภาวะสะอาดผ่องแผ้ว บริสุทธิ์ สว่าง สงบแน่วนิ่ง กระจายพลังงานอันมหาศาล ครอบคลุมสังขารร่างกาย ทำให้ได้รับกระแสปราณจากธรรมชาติอย่างเต็มที่ จึงทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่อ่อนเพลียหิวโหย แต่คราวนี้หลวงปู่คำคณิงกล่าวว่า ท่านประมาทไป ไม่สนใจร่างกายของตนที่เจ็บไข้ออดออดแอดแอดมาตลอดพรรษาด้วยโรคชรา อายุ 86 ปีแล้ว และไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้ร่างกายเข้มแข็งตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นเมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ ริมฝั่งโขงไปได้10 กว่าวัน ด้วยการไม่ขบฉันอาหารอะไรเลย ปรากฏว่าสังขารทนไม่ไหว หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆ มีความรู้สึกว่าร่างกายสังขารสะท้านเฮือกอย่างแรง แล้วความรู้สึกก็ละเอียดละเอียดลงไป ท่านรู้ได้ด้วยสติปัญญาว่า โอหนอ สังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว แต่สติท่านยังดีไม่ได้ตื่นตกใจหวาดกลัวความตายแต่อย่างไร กำหนดลมหายใจอานาปานสติอยู่สม่ำเสมอ แม้จะหมดลมหายใจแล้ว แต่จิตยังจับอารมณ์อานาปานสติอยู่นั่นเอง การเจริญอานาปานสตินี้ดีมาก เวลาจะหมดลมหายใจตายไป อาตมายังมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ รู้เท่าทันว่าตอนนี้ลมหายใจเข้าออกของเราหมดแล้ว เรามีสภาพเป็นคนตายแล้ว อาตมารู้สึกว่า จิตมันวูบออกจากร่างไป สติมันตามทันปั๊บเลย มหาสติปัฏฐานที่ได้รับการอบรมมาแล้วอย่างดี มีประโยชน์ตอนจะตายนี้แท้ๆ เวลาจะตายก็รู้ว่าเราจะตาย ไม่เสียสติตกใจกลัว สติตามรู้เท่าทันจิตทุกขณะจิตเลย เหมือนเราเดินออกจากบ้านไป มีเงาของเราติดตามไปทุกฝีก้าวนั่นแหละ ความตายมันเป็นอย่างนั้น ความตายไม่ใช่การดับสูญ อันนี้หลวงปู่ขอยืนยัน หลวงปู่คำคะนิงวัย 86 กาว ประกายตาสีฟ้าอมเขียวสุกใสของท่าน แวววาวคล้ายลูกปัด โบราณอาจารย์ให้ข้อสังเกตไว้ว่า พระภิกษุที่สำเร็จธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งนั้น ในตามักจะออกสีฟ้าแวววาว หรือสีเขียวจะไม่ขุ่นมัวไปตามวัยเลย ศาลาพันห้อง หลวงปู่เล่าต่อไปว่า จิตวิญญาณของท่านพอวูบวาบออกจากร่างไป ก็ไปรวดเร็วมาก ไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งไว้ แล้วไปใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวนั่นแหละ สติของท่านตามจิตวิญญาณไป จิตวิญญาณของอาตมาไปมาอย่างรวดเร็วมาก เป็นลักษณะเดินไป แต่ไม่ได้สังเกตว่าจิตที่ไปนั้นมีร่างกายไปด้วยหรือเปล่า อาตมาใช้สติตามไป สตินี้เป็นตัวปัญญาเบื้องสูง เป็นตัวบังคับบัญชาจิต สติของอาตมาตามจิตไป จะว่าจิตในจิตมันติดตามกันก็ได้ จิตวิญญาณของท่านเดินไป แต่ไปอย่างรวดเร็วมาก เข้าใจว่าเป็นสภาพของกายทิพย์พาจิตวิญญาณท่านไป ทางที่ไปนั้นเป็นทางสายใหญ่กว้างมาก ความรู้สึกของจิตวิญญาณบอกว่า ทางสายนี้กว้างถึง 8,000 วา เป็นทางไปสู่ศาลาพันห้อง ศาลาพันห้องอยู่ในโลกวิญญาณ เป็นศาลาใหญ่โตมโหฬาร เป็นศาลากลางแห่งโลกวิญญาณ มีถนนใหญ่กว้าง 8,000 วา จำนวน 8 สาย พุ่งตรงไปยังศาลาพันห้องนี้ หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า ท่านเห็นผู้คนทั้งชายและหญิง ลูกเล็กเด็กแดง คนหนุ่มคนสาวและแก่เฒ่า เดินหลั่งไหลตามกันไปแน่นถนน มองสุดลูกหูลูกตา มองเห็นแต่หัวดำบ้าง งอกบ้าง นับไม่ถ้วน คล้ายหัวตัวไหมนับล้านล้านตัวในกระด้งใหญ่ที่เขาเลี้ยงตัวไหมตามหมู่บ้านชนบท ดูไปอีกทีคล้ายฝูงมดปวก ดูไปอีกทีคล้ายกระแสน้ำไหลเอื่อย พัดพาผู้คนไปตามน้ำผู้คนมากมายเหลือขนานับทุกคนเดินไปเงียบกริบไม่มีใครพูดจากันเลย ท่านได้พบพ่อแม่ที่ตายไปนานแล้วเดินรวมอยู่ในหมู่ร่างวิญญาณ ได้แต่มองดูกันไม่อาจพูดทักทายกันได้ต่างฝ่ายต่างกลายเป็นคนใบ้ พอไปถึงประตูทางเข้าศาลาพันห้องที่รวมคนบาปและคนบุญ มีทหารยามตัวสูงใหญ่ผิวดำถือหอกสามง่ามเป็นประกายแป๊บป๊าบคล้ายเปลวไฟลุกไหม้ ทหารยามพูดกับหลวงพ่อคำคะนิงว่า สร้างเวรสร้างกรรมพอแรงแล้วนอหลวงพ่อถึงได้มาทางนี้ ว่าแล้วก็เอาหอกสามง่ามจี้หน้าอกหลวงพ่อไว้ เกิดควันฉุยไฟไหม้เสื้อผ้าแต่ไม่รู้สึกเจ็บ ทหารยามหลายคนในที่นั้นต่างก็ใช้หอกสามง่ามจี้หน้าอกร่างวิญญาณทุกร่าง เข้าใจว่าคงเป็นการประทับตาที่หน้าอก ก่อนให้ผ่านเข้าไปในศาลาพันห้อง ประตูทางเข้าสู่ชั้นใน หลวงพ่อได้พบครูบาอาจารย์เก่าๆหลายท่านที่มรณภาพไปนานแล้ว ถูกควบคุมตัวมาเพื่อชำระโทษได้แต่มองหน้ากันทักทายกันไม่ได้เพราะพูดไม่ออกปากเป็นใบ้ จ่ายมพบาลนำตัวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ศาลาพันห้อง ร่างวิญญาณเข้าไปแออัดยัดเยียดมองสุดลูกหูลูกตา พญายมบาลนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธาน เอื้อมมือไปแตะที่กองสมุดบัญชีเล่มใหญ่ บันทึกประวัติคดีมนุษย์แต่ละคน เพียงแต่เอามือแตะเข้าที่สมุดเล่มใหญ่เท่านั้น สมุดก็เปิดปั๊บๆขึ้นอย่างรวดเร็ว พอถึงรายชื่อของใครสมุดก็หยุดให้ยมพบาลอ่าน พญายมบาลบอกว่ามนุษย์พูดอะไรกันอยู่ในโลกมนุษย์คำพูดของมนุษย์แต่ละคนจะมาปรากฏขึ้นในสมุดบัญชีของยมพบาลโดยอัตโนมัติ ถ้าใครพูดจากันเรื่องธรรมะการทำบุญสุนทานตัวหนังสือจะปรากฏเด่นเป็นพิเศษขึ้นในสมุดของยมโลก สงสัยจะคล้ายเครื่องโทรพิมพ์ในโลกมนุษย์เรา สะขุมนรก เมื่อยมพบาลเปิดดูบัญชีแล้วก็หันมาประกาศกับร่างวิญญาณทั้งหลายว่า เฮ้ยพวกเจ้าทำไมเนื้อตัวสกปรกแท้เว้ยโน่นสระน้ำอยู่โน่น พวกเจ้ารีบพากันออกไปอาบน้ำชำระกายให้สะอาดเสียก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาพบข้า รีบออกไปเร็วๆเข้าข้าเหม็นจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินเช่นนั้นต่างก็ก้มลงมองสำรวจดูร่างตัวเอง แล้วก็ได้พบว่าร่างวิญญาณแต่ละตนเปื้อนเลอะเทอะเต็มไปด้วยอุจจาระ ส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั่วไม่รู้ว่าอุจจาระนี้มาเปื้อนได้อย่างไร ต่างก็พากันวิ่งชุลมุนออกจากห้องตรงไปยังสระน้ำ หลวงพ่อคำคะนิงก็วิ่งตามไปด้วย สระน้ำนั้นกว้างใหญ่น้ำใสกระจ่างเหมือนกระจก กลางสระมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้ม ทุกคนต่างพากันกระโดดลงไปในสระน้ำ หลวงพ่อคำคะนิงก็กระโดดลงไป ปรากฏว่าน้ำลึกแค่หัวเข่า น้ำนั้นร้อนลุกเป็นไฟแดงฉาน ไหม้หน้าแข้งทันที หลวงพ่อคำคะนิงตกใจ บังเกิดความปวดร้อนอย่างแสนสาหัส ต้องรีบกระโจนขึ้นไปยืนบนฝั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นมาบนฝั่งได้แล้ว ไฟไหม้แข้งขาก็ดับไป ความปวดร้อนหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ร่างวิญญาณคนอื่นๆพากันจมลึกลงไปในสระน้ำ แล้วบังเกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้พลึบขึ้นแดงฉานโชติช่วงไปทั้งสระ คล้ายกับว่าน้ำในสระเป็นน้ำมันเบนซิน ร่างวิญญาณของคนเหล่านั้นไม่ได้ตายไปในทันที หากแต่พากันดิ้นรนกระเสือกกระสน ส่งเสียงร้องโอดโอยโหยหวนอยู่ในสระน้ำ เป็นภาพที่สยดสยองเหลือที่จะกล่าว หลวงปู่คำคะนิงรู้ได้ในบัดดลว่าที่แท้สระน้ำนี้เป็นขุมนรกขุมแรกสำหรับทดสอบบาปบุญคุณโทษของพวกวิญญาณนั่นเอง จ่ายมบาลนายหนึ่งเดินตรงเข้ามานิมนต์หลวงปู่ให้กลับไปเฝ้าพญายม เศษกรรม หลวงปู่คำคะนิงกลับเข้าไปในห้องศาลาพันห้อง ใจคอไม่ดี รู้แน่แก่ใจแล้วว่าที่นี่เป็นด่านเมืองนรก ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้เลย ที่ท่านจะต้องกระโดดลงไปในสระนรกนั้นเมื่อตะกี้นี้ ทั้งนี้เพราะท่านเชื่อมั่นในตนเองว่าเป็นพระภิกษุผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ เคร่งอยู่ในพระธรรมวินัย ไม่เคยทำบาปให้สัมสัตว์ใดต้องลำบากเลย แม้แต่มดตัวแดงแมงตัวน้อยก็ไม่เคยทำให้มันตกตาย ถึงอาจจะมีบ้างเมื่อเดินไปเหยียบมดปวกตายโดยไม่เจตนา เพราะไม่เห็น แต่เมื่อไม่มีเจตนาย่อมไม่ถือเป็นบาป เมื่อเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าพญายมแล้ว พญายมบาลได้กล่าวด้วยเสียงดุห้าวทรงอำนาจแต่แฝงไว้ด้วยความนอบน้อมว่า ตบะธรรมของหลวงพ่อแก่กล้าที่มาเมืองนรกนี้เพราะเศษกรรมเก่าส่งผลให้ดับจิตจากโลกมนุษย์มายังโลกวิญญาณ แต่เมื่อดูในบัญชีแล้วบารมีของหลวงพ่อยังมากอยู่ยังไม่อาจพิพากษาตัดสินได้ สมควรที่หลวงพ่อจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในโลกมนุษย์ไปสร้างบารมีให้เต็มสมบูรณ์เสียก่อนแล้วค่อยกลับมา นิมนต์กลับได้แล้วขอรับ หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกดีใจที่ไม่ถูกพิพากษาตัดสิน ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระพุทธองค์ยิ่งขึ้นว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม อาตมาบำเพ็ญภาวนาที่อยู่ในธรรมกินในธรรมตลอดมาจะมาตกนรกได้อย่างไร